เที่ยงข่าวกีฬาฟุตบอลไทย by National Style ประจำวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ เรามาดูข่าวฟุตบอลไทยในช่วงเที่ยงของวันนี้กันดีกว่า ว่ามีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยเที่ยงวันนี้ อุ้มบอกเป็นนัยในสถานีต่อไปศศลักษณ์ไหประโคน โดยกันที่ทางธีราทรบุญมาทันแบ็กซ้ายทีมชาติไทยของทางโยโกฮาม่าเอฟมารินอสเหมือนบอกเป็นนัยในถึงสถานีต่อไปของศศลักษณ์ไหประโคนนะฮะทำเอาแฟนบอลมีลุ้นจะย้ายไปเคลีก ในเร็วๆนี้หรือไม่ หลังจากทางศศลักษณ์ไหประโคนแข้งริมเส้นประสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนั้นโผล่เข้าไปโพสต์อวยพรวันเกิดให้กับแข้งรุ่นพี่เจ้าอุ้มธีราทรบุญมาทันซึ่งเขาได้โพสต์บอกว่า Happy Birthday ครับพี่โกอุ้มขอให้ปีนี้เป็นปีที่ดีครับก่อนที่ทางอุ้มจะตอบกลับมาว่าสุดยอดแบ็กซ้ายเคลิกนะไอ้หนู ทางนี้ศศลักษณ์ไหประโคนริมเส้นทีมชาติไทยนะฮะได้รับความสนใจจากทางสโมสรชุนบุกฮุนไดมอเตอร์เป็นอย่างมากเลยนะซึ่งทีมแกร่งจากทีมเกาหลีใต้นั้นต้องการตัวผู้ชายคนนี้ไปร่วมทีมมากมายในตอนนี้ทันทีแต่อย่างไรก็ตามตลาดนักเตะเคลิกของเกาหลีใต้นั้นจะปิดตัวลงในวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมและอาจจะเป็นช่วงปิดฤดูกาลของศึกไทยลีกพอดิบพอดีซึ่งสุดท้ายแล้วเดี๋ยวนี้นักเตะไทยคนแรกบนเวทีลีกสุดเกาหลีใต้จะเป็นอย่างไรโควต้าอาเซียนแบบนี้ต้องลุ้นติดตามคำพูดของทางธีราทรกันต่อไปว่าจะเป็นจริงมากน้อยแค่ไหน นะนะผมเป็นว่างานนี้นะฮะ ธีราทรก็มาปล่อยไก่นะฮะก็ไม่รู้ว่าการที่พูดมาแบบนี้จะมีความในในหรือเปล่าหรือจะเป็นการพูดเพื่อจะให้กำลังใจศศลักษณ์ไหประโคนคนนี้หรือรู้ว่าข่าววงในเป็นยังไงนะฮะอันนี้ต้องไปรอลุ้นกันอีกทีเพราะว่าทางตลาดเคลีกนั้นยังไม่ปิดก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าจะเป็นเช่นไร งั้นก็ฝากติดแฮชแท็กเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิกเชียร์นิชิโนะเชียร์ศศลักษณ์ไหประโคนกันด้วยครับ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่านะฮะ เก่งขนาดฟรอนตาเล่ยังเสริมทัพอีกสี่คนเป็นอาวุธหนักของทีม โดยงานนี้นะผมทางคาวาซากิฟรอนตาเล่ทีมแชมป์เจลีกหนึ่งเอ็มเพอเรอร์คัพสองพันยี่สิบมีคิวลงสนามทำการแข่งขันฟุตบอลฟูจิซีร็อกซูเปอร์คัพ ในวันเสาร์ที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์จะลงสนามไซตามะสเตเดียมพบกับทางกัมบะโอซาก้ารองแชมป์เจลีกหนึ่งและก็เอ็มเพอเรอร์คัพสองพันยี่สิบแม้ว่าแชมป์เก่าในทีมนั้นจะอุดมไปด้วยผู้เล่นชั้นยอดมากมายบวกกับสไตล์การเล่นที่ดุดันเป็นเอกลักษณ์แต่สำหรับฤดูกาลใหม่แล้วคาวาซากิฟรอนตาเล่ต้องการทีมที่ลงตัวมากที่สุดในการลงการแข่งขันรายการต่างๆทั้งเจลีกหนึ่งโลวันคัพเอ็มเพอเรอร์คัพและก็ เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีก แม้ว่าจะมีการถ่ายผู้เล่นออกจากทีมไปบ้างก็ตามแต่ทางคาวาซากิฟรอนตาเล่นั้นก็เติมบรรดาแข้งที่เข้ามากับสไตล์การเล่นของทีมส่วนใหญ่จะเป็นนักเตะอายุน้อยโดยฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด นั้นเสริมทัพเข้ามาพอสมควรแค่สี่รายเท่านั้นที่สื่อญี่ปุ่นจับจ้องมากที่สุดประกอบไปด้วย หนึ่ง คาซุกิ โคสุกะ กองกลางวัย หก ปี จากสโมสรโออิตะทริตะ ดีกรีเยาวชน สิบแปด ปี ทีมชาติญี่ปุ่น มีสถิติลงเล่นให้กับทางทริตะไปถึง สามสิบสาม เกมกับอีก หนึ่ง ประตู สอง เจ้าสมิธ กองกลางตัวรับวัย เจ็ด ปี ชาวบราซิล ที่ย้ายมาจากทางทีมใหญ่นาโกย่าแกมปัส ดีกรี ยู ยี่สิบ ปี บราซิล พร้อมสถิติเจลีก สามสิบสอง เกมกับอีก สอง ประตู สาม โกกิ ทัตสึคาวะ กองกลางวัย ยี่สิบหก ปี จากสโมสรฟุตบอล ยามากะ ในศึกเจลีกสอง ที่ผ่านเกมระดับเจลีกสอง ไม่ถึง หนึ่งร้อยสิบสี่ เกม และก็สี่นะผม ฮิเดโตะ ทานาเบะ กองหลังวัย สิบแปด ปี เจ้าของความสูง หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตร จากโรงเรียนมัธยม ชิซุโอกะ ที่ฉายแววในการแข่งขันฟุตบอลนักเรียนแห่งชาติล่าสุดนั่นเองครับ โดยกันนี้แชมป์เจลีกปี สองพันยี่สิบ อย่างคาวาซากิฟรอนตาเล่นั้น จะต้องลงดวลกับทางกัมบะโอซาก้า ทีมรองแชมป์เจลีกหนึ่ง ที่สังเวียนแข้งไซตามะสเตเดียม จะเตะกันเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบห้านาที ตามเวลาประเทศไทย ซึ่งแฟนๆสามารถรับชมฟรีทาง Facebook Fanpage สยามสปอร์ต และก็สยามสปอร์ต YouTube Channel กันได้นะครับ ก็ต้องไปรอลุ้นกันอีกทีก็แล้วกัน เรามาดูข่าวต่อมากันดีก่อนครับ ความเชื่อความศรัทธา สิ่งศักดิ์สิทธิ์กับเกมฟุตบอลไทย โดยงานนี้นะผมคำว่าความเชื่อความศรัทธาไสยศาสตร์นั้นอยู่คู่กับคนไทยมาอย่างยาวนาน จนเป็นสิ่งที่คุ้นเคย และเราก็เห็นคุ้นตากันเป็นประจำ จนเรียกว่าเป็นวัฒนธรรมความเชื่อไปแล้ว ก็คงไม่ผิดเพี้ยน โดยเฉพาะการเซ่นไหว้เจ้าที่เจ้าทางที่คนไทยมีความเชื่อมาว่าสถานที่ต่างๆนั้นจะมีเจ้าที่คุ้มครองปกปักดูแลรักษา ไม่เฉพาะแค่ศาลพระภูมิ แต่รวมไปถึงเจ้าที่เจ้าทางกันอีกด้วย โดยวงการฟุตบอลก็เช่นกันนะผมภาพที่เราเห็นกันเป็นประจำ แต่ละสนามนั้นก่อนถึงเวลาการแข่งขัน จะเห็นบรรดาผู้บริหารสโมสร โค้ช นักเตะต้องไปกราบไหว้ขอพระพรเจ้าที่แทบจะทุกสนาม ซึ่งปฏิเสธไม่ได้เลยว่าเป็นเรื่องของจิตใจที่ทำแล้วสบายใจ มีความฮึกเหิม มีความเชื่อมั่นว่าจะสามารถดลบันดาลสิ่งดีให้กับทีมของตนเองได้ ล่าสุดนะผมเกมนัดที่ สิบเจ็ด นะฮะของการการท่าเรือ เอฟ ซี ที่พวกเขาเหมือนจะได้เจ้าที่เจ้าทางดลบันดาลให้มีผลชนะเต็มๆ ไม่รวมไปถึงความมุ่งมั่นทุ่มเทของนักเตะในทีมทำให้บทชนะสุโขทัย เอฟ ซี ทีมอาคันตุกะผู้มาเยือนไปได้แบบฉิวเฉียดแบบเส้นแดงผ่าแปดในช่วงทดเวลาบาดเจ็บ สาม นาทีนะฮะ ซึ่งเก็บชัยไปได้ สาม แต้มเต็มในช่วงวันนั้น โดยก่อนเกมเป็นเหมือนเช่นทุกครั้งเมื่อดังมาดามแป้งนวลพันธ์ล่ำซำประธานสโมสรการท่าเรือ เอฟ ซี จะนำของเซ่นไหว้และก็นำธูปเทียนไปจุดไหว้เจ้าที่เจ้าทางนะฮะข้างสนามก่อนทำการแข่งขัน โดยเกมดังกล่าวนั้นขณะที่เกมการแข่งขันจะเข้าสู่นาทีสุดท้ายผู้ตัดสินอย่างนิวัฒน์อินสะอาดถึงกับต้องเป่าหยุดเกมและให้เจ้าหน้าที่สนามแพทสเตเดียมมาถอนธูปที่ติดไว้ในสนามบริเวณริมเส้นออกโดยเปานิวัฒน์นี้ถึงกับต้องไหว้ด้วยเลยทีเดียว ซึ่งเข้าคำกล่าวที่ว่าไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะ นะผมเป็นว่างานนี้นะฮะก็มีการจุดธูปข้างสนามเพื่อขอเจ้าที่เจ้าทางบอกว่าให้ลูกช้างชนะด้วยเถิดในเกมวันนี้อะไรประมาณนี้นะฮะก็ถือว่าเป็นความเชื่ออย่างหนึ่งของคนไทยที่มีอยู่ด้วยกันมาอย่างยาวนานกันเลยทีเดียวนะครับงานนี้บอกได้เลยไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะจ๊ะ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ เล่นบอลเหมือนพ่อแต่ไม่เปรี้ยงเหมือนด็อกบ้า โดยเว็บไซต์อย่างเป็นทางการของสโมสรฟุตบอลอาโฟโกเรคาราเตเลส ทีมระดับซีรีส์ดีหรือลีกดิวิชั่นสี่ของประเทศอิตาลีประกาศคว้าตัวไอแซค ดร็อกบาแข้งกองหน้าวัย ยี่สิบ ปีเชื้อสายฝรั่งเศสไอวอรี่โคสต์ซึ่งเป็นลูกชายของดาวดังอย่างดิดิเย่ ดร็อกบาอดีตตำนานเชลซีมาร่วมทัพหลังนักเตะรายนี้พยายามต่อสู้เพื่อหาโอกาสก้าวเข้าสู่ทีมชุดใหญ่ในสโมสรระดับท็อปแต่ก็ยังไม่ประสบความสำเร็จเสียสักที โดยทางด้านของไอแซค ดร็อกบาฤดูกาลที่ผ่านมานั้นมีโอกาสพาตนเองขยับขึ้นไปสู่ทีมสำรองของสโมสรเกงกองในฝรั่งเศสแต่ก็ไม่สามารถพัฒนาฝีเท้าเบียดแย่งกับเพื่อนร่วมทีมขยับไปสู่ชุดใหญ่ได้นะฮะจึงตัดสินใจโยกออกจากสโมสรที่บิดาของเขาเคยค้าแข้งไปหาอนาคตใหม่ในทีมระดับเซียรีดีหรือลีกระดับ เอ ซี ของอิตาลีนะฮะโดยการลงเล่นให้กับทางสโมสรฟุตบอลโฟโกเรคาราตาเซ สำหรับไอแซค ดร็อกบานั้นแข้งกองหน้าวัย ยี่สิบ ปีรายนี้เชื้อสายฝรั่งเศสไอวอรี่โคสต์ผ่านการเป็นนักเตะมาอย่างต่อเนื่องในระดับเยาวชนกับทางสโมสรฟุตบอลเชลซีในช่วงปี สองพันสิบเจ็ด และก็โยกไปอยู่กับทางสโมสรแกงกองในฝรั่งเศสช่วงเวลาต่อมาจนติดทีมชุด ยู สิบเก้า ปีรวมไปถึงทีมสำรองแต่ไม่สามารถก้าวขึ้นไปถึงทีมชุดใหญ่ได้จึงตัดสินใจไปหาโอกาสใหม่ในอิตาลีในท้ายที่สุดนั่นเองนะและผมเป็นว่างานนี้ก็ถือว่าลูกของดิดิเย่ ด็อกบ้านะฮะหรือเขาจะเรียกว่าไอฉายาแมลงสาบด็อกบ้านั่นเองก็งานนี้ยังไม่มีความเก่งเหมือนพ่อเขานะฮะ ต้องไปสั่งสมประสบการณ์อีกเยอะกันเลยทีเดียว เรามาดูข่าวต่อมากันดีก่อนครับ สู้กันใหม่โค้ชอู๊ดปลุกเร้าแข้งท่าเรือลืมฝันร้ายในเกมพ่ายทางบุรีรัมย์ โดยกันนี้ทางโค้ชอู๊ดสราวุธตีพันธ์หวังแข้งสิงห์เจ้าท่าการท่าเรือเอฟซีลบฝันร้ายเกมพ่ายบุรีรัมย์นะฮะกลับมาฮึดสู้เพื่อทำแต้มไล่บีจีปทุมกันอีกครั้งย้ำนักเตะต้องมีสมาธิในช่วงท้ายเกม ภายหลังจากที่ทัพทางสิงห์เจ้าท่าการท่าเรือเอฟซีเปิดบ้านแพ้ทางบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเป็นต่อสองในศึกไทยลีก สองพันยี่สิบ นัดที่ สิบแปด เมื่อวันอังคารที่ผ่านมาทำให้พวกเขาถูกทางบีจีปทุมนั้นทิ้งห่างออกไปเป็น สิบ คะแนนแล้ว ล่าสุดทางโค้ชอู๊ดสราวุธตีพันธ์กุนซือการท่าเรือ เอฟ ซี ได้ออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อหลังจบเกมมาว่าเกมกับทางบุรีรัมย์นั้นเราเสียสมาธิโดยลูกคอร์เนอร์ง่ายเกินไปอย่างที่ผมบอกนะเรื่องสมาธิสำคัญแต่เกมนี้เราผิดพลาดเราเสียประตูจากลูกเตะมุมแต่ทุกคนก็ตั้งใจเต็มที่สุดความสามารถตลอดทั้งเกม อย่างไรก็ตามมันไม่ใช่เรื่องความล้าเราทำไม่ดีแต่มีเพียงแค่เรื่องสมาธิเท่านั้น เราเนี่ยมองเกมต่อเกม แต่ละเกมต้องมีแต้ม จากนี้ไปเราต้องวิเคราะห์กันว่าต้องเก็บอีกกี่แต้ม ต้องไปเยือนทีมไหน เราต้องเก็บคะแนนเอาไว้ เพื่อพยายามไล่ บี จี ปทุม แต่ตอนนี้ด้วยโปรแกรมที่เตะถี่ยิบแบบนี้ เราจึงพยายามจะโฟกัสเรื่องของสมาธิ แต่การแพ้ในเกมนี้ทำให้เด็กนั้นเสียสมาธิและก็เสียขวัญกันอีกด้วยสำหรับโปรแกรมต่อไปของการท่าเรือ เอฟ ซี นั้น มีคิวบุกไปเยือนทางโปลิศเทโร เอฟ ซี ในวันเสาร์ที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้ ที่สนามบุญญจินดา จะเตะกันเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไปครับ ก็เป็นนั้นว่างานนี้ใครเป็นแฟนการท่าเรือ เอฟ ซี จะผ่านพ้นจุดนี้ไปจนได้อย่างแน่นอน ต้องรอดูกันต่อไปว่าจะเป็นเช่นไรนะฮะ และนี่ก็เป็นเช่นข่าวกีฬาฟุตบอลไทย by National Style ประจำวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยเฉพาะครั้งฟุตบอลไทยครับ